สวัสดีค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้นะคะแดงมี 3 ทิปส์เด็ดๆนะคะที่จะมาช่วยให้เรายิ่งกินยิ่งแก่ช้า ยิ่งกินยิ่งหุ่นดี แล้วก็ยิ่งกินยิ่งห่างไกลโรค ทำอย่างไรลองไปฟังกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะก็คือการจัดลำดับการกินค่ะ คนไทยนะคะจะทำยากนิดนึงเพราะว่าเราเน้นการกินข้าวก่อนถูกไหมคะ แต่การกินที่ถูกต้องนะคะ เราต้องเริ่มจากการกินผักก่อนค่ะ กินผักก่อนแล้วค่อยกินกับข้าว สุดท้ายคือการกินข้าวนะคะ ถ้าเราเริ่มกินข้าวก่อนเป็นอย่างแรกนะคะ จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำให้เรากินเยอะขึ้นด้วย แต่ในทางกลับกันค่ะ ถ้าเราเริ่มกินจากผักก่อน เส้นใยอาหารที่อยู่ในผักเนี่ยจะทำให้การดูดซึมน้ำตาลเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปช้าลงนะคะ แล้วก็ทำให้เราอิ่มเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นค่ะ เริ่มกินจากผักก่อน หลังจากนั้นค่อยไล่ไปที่กับข้าว ก็คือโปรตีนจากเนื้อสัตว์ต่างๆ อาจจะเริ่มจากปลาก่อนเนี่ยนะคะ แล้วค่อยทานข้าวตามเป็นอย่างสุดท้าย ก็จะทำให้เราอิ่มเร็วขึ้น และไม่ได้รับน้ำตาลในมื้อนั้นมากจนเกินไปด้วยค่ะ 2 ก็คือการเคี้ยวอาหารให้ได้ 30 ครั้งค่ะ เชื่อไหมคะว่าสาเหตุของคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเยอะๆในปัจจุบันในอย่างแรกเลยมาจากการเคี้ยวไม่ละเอียดค่ะ รีบเร่งในการกิน กินไปเล่นโทรศัพท์ไปกินไปทำงานไป ไม่มีสติในการกินนะคะ ดังนั้นยาที่ดีที่สุดในการรักษาโรคกรดไหลย้อนอย่างแรกเลยก็คือการเคี้ยวให้ละเอียดค่ะ อย่างน้อยๆ1คำเนี่ยลองมีสติดูเคี้ยวให้ได้สัก 30 ครั้งนะคะ การเคี้ยวให้ละเอียดเนี่ยยังเป็นการทำให้แป้งและน้ำตาลเนี่ยมันถูกบดจนกระทั่งเป็นโมเลกุลเล็กๆ แล้วพอลงไปที่กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารก็จะไม่ต้องทำงานหนัก เราก็จะไม่รู้สึกแน่นท้องหรืออืดท้องหลังมื้ออาหารนะคะ อีกอย่างการเคี้ยวนานๆนะคะ ก็เป็นการหลอกสมองว่าเราเนี่ยกินเยอะแล้วก็จะทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นด้วยนะคะสุดท้ายในเรื่องของการเคี้ยวนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบเราควรที่จะมีสติในการเคี้ยวค่ะ เคี้ยว2ฝั่งให้เท่ากันข้างซ้ายกับข้างขวานะคะ เพราะว่าบางคนเคี้ยวตามความเคยชินค่ะ เคี้ยวข้างขวาก็ข้างขวาอย่างเดียวเลย อันเนี้ยไปนานๆทำให้หน้าเบี้ยวได้นะคะ แล้วก็ทำให้ฟันฝั่งที่เราเคี้ยวบ่อยๆเนี่ยสึกได้ง่ายกว่าด้วยค่ะ ลองดูนะคะ มีสติกับการเคี้ยวอาหาร เคี้ยว1คำเนี่ยให้ได้ประมาณ 30 ครั้ง เวลากินข้าวก็พยายามให้มันเป็นช่วงเวลาของการปลอดจากการครุ่นคิด วางมือถือเอาไว้ไกลๆ ง่ายๆแค่นี้ค่ะ อาการโรคกรดไหลย้อนของคุณเนี่ยอาจจะหายโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งยาอะไรเลยก็ได้ 3 จะเป็นการอดอาหารในช่วงสั้นๆค่ะ ทราบไหมคะว่าการกินอาหารทั้งวัน กินอาหารตลอดเวลา กินอาหารครบ3มื้อเนี่ย มันทำให้ระบบย่อยของเราเนี่ยทำงานหนักเหมือนกันนะคะ การอดอาหารในช่วงสั้นๆเนี่ยจะทำให้ระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยได้มีการพัก ลำไส้ได้รีเซ็ตตัวเอง แล้วก็ระบบเผาผลาญดีขึ้น ปัญหาผิวพรรณไม่ค่อยผ่องใสที่เกิดจากระบบย่อยมีอาหารตกค้างเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นด้วย ยกตัวอย่างตัวแดงเองนะคะ ไม่กินอาหารมื้อเย็นเนี่ยมานานแล้วเหมือนกันยกเว้นที่จะต้องไปพบเจอเพื่อนๆบ้างนะคะ มีการกินมื้อเย็นบ้างเป็นครั้งคราวก็โอเคไม่เป็นไรนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยแดงไม่ทานมื้อเย็นค่ะ มื้อสุดท้ายที่กินก็คือจะประมาณตอนเที่ยงบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยก็จะเป็นมื้อสุดท้ายแล้ว แล้วสิ่งที่ค้นพบว่าดีขึ้นกับตัวเองก็คือว่า ท้องไม่มีอาการอืดแน่นนะคะ เรานอนหลับได้สบายขึ้น ตื่นเช้ามาเรารู้สึกสดใสขึ้น และที่สำคัญมื้อเช้าเนี่ยเหมือนสวรรค์เลยค่ะ กินอร่อยมากนะคะ กินอาหารรู้สึกว่ามีรสชาติมากขึ้น ก็เลยอยากแนะนำนะคะ ใครอยากลองเอาไปทำก็ลองทำดูได้เลยค่ะ
แดงทวนอีกครั้งนะคะสำหรับทิปส์การกินที่จะทำให้เราห่างไกลโรคยิ่งกินยิ่งหุ่นดียิ่งกินยิ่งแก่ช้านะคะ1เลยค่ะจัดลำดับการกินค่ะเริ่มต้นจากการกินผักก่อนแล้วค่อยกินกับข้าวแล้วตามด้วยข้าวนะคะ2เคี้ยวอาหารให้ได้30ครั้งและ3อดอาหารช่วงสั้นๆลองทำกันดูนะคะอาจจะเริ่มต้นในมื้อถัดไปนี้เลยก็ได้แล้วกลับมาพบกับคลิปสุขภาพดีๆได้ใหม่ในครั้งต่อๆไปนะคะหมอแดงแพทย์แผนไทย Healthy Daisy สุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ